ที่สำคัญที่สุดโอ้โห เห็นมา แอบรวมวงกับรุ่นใหญ่ด้วยนะเราอ่ะ
ครับ
ใช่ไหมสมาชิกรุ่นใหญ่กรุณาเหลือบไปมองทางคีย์บอร์ดค่ะสูงลิ่วเชียวค่ะ คุณผู้ชมคะอันนี้
เลื่อนมาข้างหน้าหน่อยไหมครับ
คืออันนี้สาบานได้เลยสาบานได้เลยว่าดิฉัน Amazing มากอ่ะ กี่ขวบคะ
7 ขวบครับ
7 ขวบคุณผู้ชมขาขึ้นมา ไม่ใช่ได้เล่นโดเรมีอะไรสักอย่างเลยนะฮะเล่นเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะฮะ เล่นเป็นเรื่องเป็นราว สิ่งที่ Amazing อีกอย่างหนึ่งคือ เรียนคีย์บอร์ดมานานยังคะ
อะไรนะ
พี่ก้องพูดไม่รู้เรื่องหรือเปล่า
ถ้าฉันพูดไม่รู้เรื่องแกจะพูดรู้เรื่องไหมมา หรือจะสัมภาษณ์เองบ้าง
ผมไม่เป็นไรครับ
เรียนคีย์บอร์ดมานานหรือยังครับ
มาแล้วครับ
กี่เท่าไหร่คะ
ไม่ถึงปีอะ
ไม่ถึงปีเรียนมากี่เดือนคะ
2-3 เดือน
คุณผู้ชมคะ 2-3 เดือนแล้วกล้าได้นี่ถามนิดนึงดิปุ่มทุกปุ่มเนี่ยรู้หมดป่ะมันทำอะไรบ้าง คุณผู้ชมคะและนี่คือเกมโชว์ของเราค่ะ ปุ่มนี้ทำอะไร ปุ่มนี้
บอกมั่วๆไปเลยน้องพี่ก้องเขาไม่รู้หรอก บอกมั่วๆเลย
ปุ่มนี้ทำอะไร
ไม่รู้
สรุปแกรู้กี่ปุ่ม คุณผู้ชมคะก่อนเพลงจะเริ่มนะคะ ตอนนี้นิ้วนางรอไว้เรียบร้อยแล้วคือแบบว่าอย่ามาทำให้สมาธิฉันเสีย ตอนนี้นิ้วรอพร้อมอยู่แล้วนิ้วรอพร้อมแล้ว เรากำลังจะเล่นเพลงอะไรคะลูก
แสงสุดท้าย
แสงสุดท้ายซะด้วยไม่ใช่ ABC อะไรนะฮะ เล่นได้จริงป่ะเนี่ย
ได้ครับ
หรือแค่มาทำท่ากด
ขึ้นมาตรงนี้
อะไรนะ
น้องเขาเล่นได้จริงครับวันนั้นมาซ้อมกับมาร์คแล้วครับ
จริงเหรอ มา confirm นะ
confirm ครับ
ผู้ใหญ่ห้ามรังแกเด็กนะ เนี่ยดูสิ ลองรบกวนหันไปดู มือเบส กับมือคีย์บอร์ด หน้าตาใกล้กันไหมคะ เล่นได้จริงไหมลูก
ได้จริงครับ
ชัวร์นะ
ครึ่งเพลง
อะไรนะ
ครึ่งเพลง
<laughs> แล้วครึ่งเพลงที่เหลือทำไงอ่ะ
อะไรนะ
หนูบอกหนูเล่นได้แค่ครึ่งเพลง แล้วครึ่งเพลงที่เหลือทำไงอ่ะ
ครึ่งเพลงที่เหลือ ผมไม่อยากเล่นอยากเล่นแค่ครึ่งเพลง
นี่จริงเหรอ
ตายแล้ว ครึ่งเพลงของเขาคือเต็มเพลง
เอาแล้วฉันต้องนั่งรับรู้เหรอ เดี๋ยวนะเขาบอกเขาเล่นครึ่งเพลงครูบอกว่าครึ่งเพลงของเขาคือเต็มเพลงแล้วกูจะรู้เหรอ อุ้ยหยาบคาย เล่นนะทั้งเพลงนะโอเคไหม
ไม่เอาครึ่งเพลง
เอางี้นั้นพอครึ่งเพลงปุ๊บเดินลงเลยนะ
โอเค
พี่ก้องรอเล่นนะอย่าเดินลง
เอางี้นั้นเดี๋ยวหนูเล่นครึ่งเพลงอีกครึ่งเพลงครูเล่นต่อนะ
ครูใคร
คุณผู้ชมคะ ชมเลยค่ะ
รอมาเพียงใจ กับทางที่โรยเอาไว้ด้วยความน้ำ สุดแรงคม ที่ แทงจนมันแทบจะทนไม่ไหว ชีวิตที่ไม่ยากเย็นขนาดนั้น สองมือจะมีเรี่ยวแรงขนาดไหน หัวใจ ของคน ยังยืนยันขอเสียงให้น้องเพื่อนหน่อยครับ นั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไป ไปในคืนที่หลง ทาง วันเวลาไม่เคยจะหยุดเดิน อย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกความผิดพลั้ง เป็นคำเตือนให้เราเข้าใจ ชีวิตเริ่มต้นที่คำว่าฝ่าฟัน สองมือเดียวให้มันไม่หวั่นไหว ชีวิตของเรา เราจะทำให้มีความหมายในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคง ก้าวไป ยังคงมีรักแท้ ในคืนที่ลง ทาง น้ำตาใจคนอยู่ตรงนี้ฉันยังมีจุดหมายดาวใดที่ปลายท้องฟ้า แสงสุดท้าย ความเดียวดายกับคืนเหน็บหนาวเงยมองฟ้ายังนึกถึงเราอยู่มันคงจริงที่ทางยาวไกลร้อนหัวใจ ภาวนากับแค่ไม่ ขอให้รักยังคุ้มครองเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ในค่ำคืนที่ฟ้าท้าทายใจคนอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้ แสงนั้นไปในคืนที่ลง ทางเดียวที่ความรักนั้น เป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ เราได้ ไปจะไปจนถึงแสงสุดท้าย จนถึง สุดท้าย ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า ตราบใดที่ปลายท้องฟ้า ขอบคุณครับ